มาพี่น้อง มากินข้าว น้ำนางหลาเด้อแม่หมอนซื้อไข่ลูกมาสู่เพิ่นกิน อันนี้เพิ่นหนึ่งไข่มดแดง มากินมานำกันพานางคิงมาหลินน้ำแม่เพิ่นมื้อนี้
อืมแล้วก็
มาแซ่บๆ <laughs> อ่ะ
เลย
มันบอกสบายดีพี่น้อง
สบายดี
จักมุงจักงามเลยเนาะเลย
พานางคิงมาหลินน้ำแม่เพิ่น
ถ้าถูกจืดชะนี้นะ
โอ้ยสิบสองโมงครึ่งเลยได้
จ้าถูกพอเลยจะถึง
เที่ยงครึ่งแล้วทุกอย่างยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยวันนี้
เพิ่นหากลับมาจากว่า
ข่อยกินแล้วเรียบร้อยมาเด้อหน่อยเอ้ยมาเด้อลูก มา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 กินไข่ลูกนี่
อืม
สบายดีเด้อจ้า ยินน้ำแม่หลาเด้อมื้อนี้
พาเพิ่นมาหลินน้ำแม่เพิ่น แต่แต่ออกเวียกเดี๋ยวพามา มื้อนี้ก็มาเฮือนก็เลยพามาพี่เลยซะ เพิ่นมาเอาเสื้อผ้าเพิ่นมานุ่ง
มันจะจ้างเขาใช้จะซื้อโห้ย โห้ยเสื้อผ้า
จับแล้ว
ผักแพรวอ่อนๆมันกับไข่ลูกครับกันยัง ไม่ได้เที่ยงครึ่งเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อเสียงเพลงที่บอกเขาบ่น่ะ ได้ยินดอกเนาะ ข้างกู <laughs> ไข่ลูกกับพอได้กิน มันถือกละหน่วยหาพันกีบ
คือระบดินฮะ
อืมหน่วยหาพัน ไข่ถือกแล้ว แต่ก่อนนะเขาขายหน่วยเจ็ดพัน
แม่งอนละ
เดี๋ยวนี้มันถือกแล้วหน่วยหาพัน
เออ นอนหรือยังแต่เช้ามันนี่นอนหรือเปล่า
โอ้ยไม่ทาง ทำผู้นอนนะ
อืม
น้องเธอไปนอนเว้นเลย
วิ่ง
ดิ้น
กินลังกาแต่พ่อ
ทำนอนบัดเดียว
อืม
เป็นใครหมดเหรอ
มันก็บอกกับแม่ไปอยู่บ่
บ่ได้สน
นั่นแหละบอกอยู่บ่
ว่าแม่โทรมา แม่โทรมากับเป็นคน ยิ้มเจ้ยเลี้ยงเชื่องหน้าครับ แม่โทรมาน่ะเชื่องหน้าเรียกบังหน้าแม่อีกแล้ว
อืม
ตาเมฆของ
อืมออกมาเลย อืม คือจะมองเก้า
มาลินน้
ถ้าออกมาเลี้ยง
อืม
จำเจอยู่ในเฮือน
ไม่ได้กินลูกดิ๊ก ดูดิ
เห็นโรมันตินนี่กินมันกินเรืออะไรนะให้เพิ่นกินกับนางตาลเถอะ
เออเนี่ยหมักจับ
อืมมันหวานเพิ่นมากเลย
อืม ใจคุณแล้ว
มาขนาดก็จะส่งมาให้กินเด้อ มาขนาดส่งโอวัลตินมาให้กินเด้อ
มักกินของหวานเนาะ
อืม
มากินของหวาน
กินข้าวป่ะอืม
พอห้ามแง่มากบ่
นอกใครมัน อืม
ได้ได้ไปแง่กันนะ
งามหมดแดงจ้ะ
ไปเลย มันช่วยต่อให้
ใครมันจริงนะ
ทางเดียวบอกไง
คนทำนะ มาให้เช้านี่บ่
ว่านนี่ก็แรง
อืม
คุณพวกเขา ตอนนั้น ตอนแรง ใบช่องใบชาม ไปเบิ่งห้างผึ่งเขาแต่ห้างแล้วใครมาแดงมา
บ่ได้บ่อังเพิ่ง
อืม ตาสวดเนื้อเห็นไข่ไก่
แน่
อืม
ตาสวดแล้วนะมัน
มันหมัก
ฟังไม่ได้เลยลูกนะฮะ
โยดลงโยดลงเลยนะ ไปเลยนะ
บ่ลูกเด็ก ฟังไม่ได้เลยลูก
ให้ลูกก็ตายเบิดสุดนี่
หืม มีแต่รถเหยียบตลอดลูกตัวน่ะ เลยบ่ได้เลยนั่งหน้านี่ก็จะบ่เฮิงอีกแล้วนี่
อืม
เอาหนทาง
ตกน้ำว่านบ้านตะแวง
นั่งน้ำตาล
ต้องมาลูกเพิ่น เออมันบอกว่าอืม
เล่นใช่เล่นครัวแล้วเนาะ
มาออกหนทาง รถเหยียบ
แมงมุมเคยตายแล้ว
อ้าว
ฮะ
แมงมุมเคยตายแล้ว
เอาเป็นหยังอีกวะเนี่ย
อีอ้วน อีอ้วนนะ
รถตำ
รถตามนี่ละ
พร้อมกันกับอันนั้นเลยบอก
อืมไปยังใจ
เอาแล้ว
บ่บ่บ่ไล่มาหอดเฮือนค่ะว่ะ มันบ่เคยไปที่ใด
อีแมงมุมน้อยน่ะ
อืม
ไม่ได้แล้วแมงมุมมันตัวใหญ่เข้ามาอ้วน
อืมมันก็อีกแล้ว
ตุ้ย
อืมรวมสมบูรณ์
เอาแล้วรถเหยียบตายเลยแมงมุมนะ
มันจะช่างคือยังอยู่อีน่ะ
อืม อืมความความมันแอวมันจะมันจะทางไปตะแพง
โอ้ยเสียดายดิ
ลุยอยู่ต้นโตนะ
จะตัวตายๆแบบเนี้ย
เพื่อนฉันเจ้าแคมทางนะนี่อ่ะ
อย่างมาอันตราย
ใจใจใจอะไรมันมา
รถเหยียบ
แกะมาไข่ลูก
อ๋อมันก็รถแค่มันใครลูกคนนะ เป็นเขาสิขายแพง มันใครอยู่หน่วยหาพันพอกินเหียดิ
เนาะมันถืออยู่เนาะ
จำหน่วยเจ็ดพันเขาบ่ซื้อมันแพงพอ
เออนี่ไปยื้อ อยากบ่ได้ก็บ่ชื่อเด้อ แพงขนาดนั้น
สามหน่วยเช้า
อืม
จำหน่วยเจ็ดพันเนี่ยสามหน่วยเช้าคนขาย
อืม
เขาบ่ซื้อ
อยากบ่ได้ก็บ่ชื่อเด้อมันแพงโพด เกิน
มันจะไม่ให้ข่อยสิบเอ็ดหน่วยหาสิบพัน
หรือว่าเอาใจลูกค้าบ่ อืม
บ่ลูกก็เท่ามอนรู้จักกับข่อยมันให้เขาให้เจ้า
บ่
ซื้อให้เจ้าหน่วยหนึ่งเด้ออีแม่มันว่า เขาบ่ได้ขายเขาสิยาหนึ่งขายแต่มันก็ไก่
ขายบ่ดี
เอารถตั้มนะบ่ได้ยินเราเสียงรถตั้มนะไปร้านค้ากัน
ตามวางไว้ฮะ
อืม
ตามวางได้
ตั้มไม่มองเดียวกันบอกอีโก้แหละแต่เขาแก่มาภาคนี่
อีจ้อยขามทางจะบรรลุตามมันน่ะ
มันบ่ได้ข้ามดอกมันนำอีจ้อย อืมจ้อยว่าเฮาไล่มาแล้วไล่มาก็คือเก่ามันบ่ได้เคยไปที่ใด
อืม
มันบ่คือพวกนี้ได้เขาว่าบ่คือต้านกับลูกดิกได้ไล่แล้วมันก็มา
แต่พ่อไปเห็นมันใช่มาอันยังก่อนหนึ่งนะ
อืม บ่ควร
แบบควัน
อืม
มันไปใส่จะเห็นมัน
พูดแล้วไปนอนเย็นห้องเงินครัวแม่พูดแล้ว
เออมันมาเฮือนนั่น
อืม
แต่พ่อจะเห็นเพิ่นน้องโตเนี่ยเนาะบัดนี้
อืม เนี่ยก็เจ้าตายไปนัง อืม
อืม
เห็นมาปกติจะแล่นไล่
เห็นแต่แม่กับลูกเพิ่นบัดนี้ อย่าออกทางเด้อบัดนี้เด้อน้ำตาลเด้อรถเหยียบเด้อ
อืม ออกคือเก่าปากเป็ดอยู่อยู่ก็ระวังอยู่
อย่าแล่นไปหนทางรถจะเหยียบ
อืมไปขาดหมดดูกคือว่าไม่ได้กินข้าวนี่แหละ
ใหญ่
มาก
อืม
ซะแม่
แรกกระดูกฮะ
ใหญ่ซะแม่แหละ
จะแซ่บบ่นัวมันที่ไหน
คือกันแท้ๆ เฮ้ย
เบอร์สิบเอ็ดเลย อืมกินกันยาก
ปากมันมันมุมคือแม่มัน
อืม
แม่มันในปากมาจอกมาป่าแม่มันมาป่า
มาป้าเพียงก็ว่าเลือกอาหารแม่
เลือกอาหาร
เห็นสิกินเบิด
อืมเลือกอาหารเด้อของเขาเลี้ยงมาแต่น้อยเด้
อืมก็น่ายค่ะ
ก็ในอันมาเลี้ยงแต่น้อยเนาะ
อืมอืม
มันก็เลือกเลยมันเคยกินแบบนี้เด้จ้ะ
บ่มาป่า มาจนจัดเนาะมาป่ามันต้องกินเบิดอย่าง
โอ้ยจะเป็นมาอ้อนขังเด้อ
แม่แม่มันบ่เลี้ยง
อืม
มาทำมามาแต่น้อย
มาไม่ได้เลี้ยงเขาพี่เลี้ยงฮะมันก็ปั้นเนี่ย
นั่นแหละยังวะ
น้อยๆอันนี้บ่แม่น
อืมยังเหลือแต่ชิ้นโค้ง ย่างกระเช
น้อยๆจ้อยๆมันไม่ได้กินอิหยัง มันบ่มีแม่แม่มันถิ่มปะมันอยู่ป่าดงเหรอ
ก็จะคิดว่ามันจะรอด
หมาป่ามันเกิดอยู่ป่านี่ฮะ
แต่คือบอกเชื่อแล้วเนาะคิดว่ามาอยู่นำรถรถตั้มเพื่อนนะ โอ้ยขาดว่ะ
ก็ปลูกว่าตรง
อืม ไปตายอยู่ป่าบ่ให้กลัว ไปตายอยู่ป่าผมบ่ให้บ่ให้เจ้ากลัว
บ่ให้วน บ่ให้วนอีก
เออไปตายอยู่ป่าพุ่น
ตัวใด
มันบักเชื้อแล้วแต่อยู่นานนะ มันมาอยู่นำมาแล้ว
เชื่อ
อืม
อืม เออบักเสือเห็นบ่
อืม
บักเสือแล้วก็ยังก็อีน้ำตาลเนาะ
อืม
แล้วก็อีหวานเนาะ
น้ำตาลอีหวาน
อีหวานตาย
เลี้ยงมามีแต่ตาย
บักยืดกี่หรอ
อีจิรอก็บ่เห็นจักไปทางไหน
อืม
อืมแบบสุนหาย
หายไปเลยอีน่ะ ไปอยู่เจ๊จะบอก <laughs> อีขี้ดื้อนะ น้อยมาส่ง ปุ่นเย้เย้
ไปน้ำโค้งเขานะมันใกล้สิแจ้งเอ้าอย่าหมุนอย่าหมุนเขามุ่งน้ำเขานอนนอนอยู่อันตกตุบลุ่มเด้
อยากกินก้อยไข่หมดเนี่ยก็บ่มักนั่น
ว่านก้อยแล้ว
ก้อยดิบน่ะแซ่บ ไข่มดแดงน่ะกินดิบแซ่บ
ก้อยเด็กๆก็ชื่อว่าเห็ดอันนี้ฮะ
พอดิบๆเลยบ่
ว่านนี่ฮะ
อืมกินดิบใส่หอมข้าวคั่วใส่พริกใส่ มันได้แซ่บแต่มันต้องเฮ็ดหนึ่งมันต้องกินสุก ไข่หมดน่ะมันแซ่บ สุกใส่ข้าวคั่วหัวหอม
เล่นก็เอาตรง
ข้าวคั่ว มันไปหาแหน่อีบักกันนะเห็นบักนะ
เฮ้ยเลือดบะ
เด็ก เพิ่นสิมาแหน่ในเฮือนสิเลย ชาวเห็นแบบมาพ่อ
อืมอ่า
อ่ามึงอย่าไปแหน่ของเขาแล้วเขาก็อยากกินได้ไข่มดแดงแน่ต้นมะม่วงเขาอ่ะสิเด้
นี่ก็คือเนาะ
ง่ายสิดี
บ่นะ
เขาก็อยากกินได้เขากินมึงอย่าไปแหน่ได้ปะ อืมเด็ก
มากันเนี่ยกว่า
โอ้ยบ่ได้แหน่ดอกสะออนมันซื่อๆก็เลี้ยวเบิ่งซื่อๆมันว่ะขอยบ่ได้อยากแหน่ดอก
อืม
ขอยเลี้ยวเห็นหางมันก็สะออนซื่อๆเขาก็ฮู้ความอยู่มันว่าในนี้
อืม
ของเจ้าของข่อยไผสิไปแหน่มันว่ะ
อืม
เขาก็เลี้ยวเบิ่งซื่อๆมันจอดรถเลี้ยวเบิ่งอะนะเอาบ่ทันได้แหน่ได้ยังดอกคนมาเห็นแล้วเว้าก่อน
อืม เป็นแมวเหรอ
แล้วก็อะไรนายนะ
ย่านมันแหน่เอานะอืม เรื่องมันเห็นได้นั่น เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวในเด้อจ้า
บ้านเนาะ
มาหลินน้ำมังลาซื้อไข่ลูกมาสู่กินเพิ่นคนหนึ่งไข่หมด สู่นางคิงกิน โอเคบาย
อืม อืมเอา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 
เอาเริ่มนะลูกเริ่มได้เริ่มได้ลูกหลาคำแพง
มันต่างมันแข็งแห้งอย่างเนาะ
อืม